พออย่างนี้แต่พี่ทองตอนนี้เราไม่มีเงินแล้วอะ แล้วจะทำไงกันดีอะพี่ไม่มีปัญหาแกมึงทำได้อะไรแก กูนี่ไอ้กูเรื่องเงินมารู้ตรงก็ดูรากูรำได้มึงนี่ มึงโอ้ไอ้ตองก็ดูราดีจะไม่ยานุกูโอ้ยแกก็รำได้จริงไอ้บุเขาบูดูรา พี่แก้วนี่ยายแก้วรำดีรำดูรา ยายแก้วเนี่ยตัว รำดีรำเดือนหกมึงก็ได้ไม่ค่อยมารับแกรักรำแต่แกไปในกลวงเลย ไปในเครื่องดูราไปในเครื่องฟรี แล้วน้อยแต่ในเครื่องที่เปลือรักรำให้ลูกหมูคอยแรงแล้ว พอตุ้งไปติดอยู่ติดสายพานมอยลงเร่งลงเร่ง ยายแก้ว โอ้ยากูรำเดือตอนนั้นมึงกินอะไรวันก่อนกูไม่ตังไม่ตังไม่ตังไม่รู้ตำพลูแล้วกูใจจุดดูรากูไปรำที่ลัดนัดปัวตาย พันกูได้ตั้งจ้องปัญหา ก็ให้แกจ้องปัญหาแม่ค้าเนี่ย แล้วแม่ค้าให้มึงซอยบังนารันกูเลยไงพ่อ มึงทำได้อ๋อกูดูราดีแต่ว่ากูทำบททำแล้วกูทำได้หมดมึงนี่อ๋อปันนาปันลังตีหลังคากูงทำได้พี่ ในหลอกในพอเป็นสังเกตแต่แกเพื่อว่าต่อเจ้าได้ไปหากินไม่แน่เราที่เรากินพื้นบ้านนั่นอันนี้ได้ควักตันแห่งคอยวีรพันธ์ไปกันให้ช่วยส่งเสริมมโนราแก้ว มโนราแก้วชูมโนราแก้วชาติอะไรอัศวินหัวมันหมกอ่ะ นี่พ่อละ จากนั้นเราที่แก้ว จากตีก่อนแล้วแล้วแกจะเข้ามานั่ง
คนลาวแก้วจะเข้ามานั่ง
มาเด้มานั่ง นั่งแล้วทำพัน พันเดพันนา พันไปบูรพา ประดูบูรพา ไอ้นี่คือนาง ไอ้นี่พัน ไอ้นี่นา อาบุญพามานั่งพันนาไปบุญพาอาตัมบัปปตาอาเจ้าเฮอทองโยตน อาตัมบัปปตา สักทีก่อนแล้วแก้วจะทำนวอิน อะไรพี่แก้วอ๋อดูราก็ต้องทำบทครับ อ๋อดูราทำบทอ๋อดูราแต่เล็กดูราโบราณแล้ว ถ้าไม่ใหญ่จงดีก็ดูเขาจับเลย อ๋อ สักทีก่อนแล้วแล้วแกจะทำนิวอิน อ๋อนี่อิน นี่คืออินแยก แก้วทำอินแยก อันนี้คืออินแยก แก้วจะทำอินแยก อาทองทำอินโยย อันนี้คืออินโยย ไอ้นี่อินแยก ไอ้อินโยย ไอ้อินแยกมาทำอินโยยข้าวอินแยกตะนอง สักทีคนแล้วโทษทำละแม็คโคร ไอ้นี่แม็คโคร ปลานูโลตัส ตรงกลางโรบินสัน ผู้คนปากันเดินไปแล้วก็เดินมา
เดินไปเดินมา พากันเดินไปเดินมา
สักทีก่อนแล้วโตทำรำพูรา ตรงนี้นะรำพูรา ปลานูเข้าปูน ปลานี้ ปลานี้นายทัพ ไอ้นายเวอร์นายทัพไอ้เจมนายทัพไอ้นี่นายบงไอ้นู่นนายจริงวัวย้อนมันกี่เล็กเส้นนี่นี่แป้ง โอ้แต่ว่าโอ้โอ้ แล้วก็จะว่าเฮ้ย แม่งร้อยกันแล้วจะเจนโอ้ไม่กูได้หมด ดูหน้าแต่เด็กกันต้องให้จัดจีน โอ้อย่างนั้นครับ แล้วมึงทำไรต้องกูกับนั่งไงครับกับนั่งอัดนั่งไงแกเด็ดนั่งเบอร์นี้ไม่ใจต้องทำไรวะ อันร้องเพลงให้ดีแล้วเล่นคีย์บอร์ดให้เป็นแกเจ้าละคนทำกันลุย อันแต่มีก็เมตรงตาบอดตรงข้างนะอ๋อ อัน มึงเล่นนั่งเดียวติดอีเหลวมึงเลย นั่งเดียวไอ้เกลือเล่นดีดิ นั่งเดียวนั่งเดียวนี่สุดยอดนะแกเกลือคูดังไปเลยดังทะลุฟ้าเลย นั่งเดียว เป็นเกลือเหล็กไม่ดังเนอะแกพอนั่งเดียวกับนั่งเบิ้ลนี่ นั่งเดียวว่าแล้วนั่งเบิ้ลนี่กูดังแล้วนะกับมึงกูไม่ถูกไหมอ่านลนน่ะน้อยกูช่วยพลักช่วยไอ้มึงนั่นแหละกูส่งไอ้มึง นั่งเดียวว่า ให้กูส่งกันมึงเลยอย่าล่าปัตตานีเพนเลย อัน มึงแต่แรกนั่งเดียวกรูดนั่นนี่ก็วันแป้นคือเนียนมึงทำใจนั่งเดียวก็แต่แรกกูเปลี่ยนอยู่